กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าคือเดิม
ไหนอ่ะ
มามากินข้าวจานได้หน่อยกินแล้วเลยอีแม่แกงเห็ดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆสดน้ำก่อน
นั่น
อืมนัวนัวพี่น้องนัว ไปถอยได้ก่อน ได้หน่อยกินแล้ว เหลืออีแม่ มามามาบ่ได้บ่ได้กินของมากินของง่ายนำกันเด้อจ้ะเด้อ กินของง่ายแต่ต้องเก็บตอนใดก็บ่จัก ตอนใดก็ตอนนั้นเนาะ ครับ อืมบ่ได้บ่ได้บ่มาจำ บ่ได้กินเห็ดโขมเห็ดปลาน้ำเพิ่น กินแต่เห็ดตลาด ไก่ปีกบนด้วยเนี่ย ชุบแป้ง ซื้อแป้งแบบสำเร็จมาแล้วก็ผสมแป้งกับไข่ฟองหนึ่ง แล้วก็น้ำเย็นจัด หมักไก่ หมักเสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งไม่นานสักครึ่งชั่วโมง ให้แป้งมันเซ็ตเซ็ตตัว แล้วก็เอามาทอดพี่น้องค่ะ น้ำมันร้อนๆมันจะได้แป้งที่กรอบมากอืม
ทำไมของกุ้งใหญ่กว่า
นี่ทอดไว้นานแล้วนะ กรอบมาก อืม อืม หาตำโต๊ะ
แมน
มาหากวนกันน้ำกินเขา
กินรัวๆด้วย
อาหารไม่มีสูตรตายตัว
ใช่ จะได้
ทำตามที่เราถนัด
อู้
ปรุงรสตามชอบ
ต้องปรุงรสตามชอบต้องปรุงต้องปรุงหนึ่งตัว
หวาน
หวาน หวานไม่มีชิ้นดี ดูตารางเรียนไหม มาดูตารางเรียน โอ้ ครูวิชาแรกก็
ใส่ผักขา
คณิต
หรือว่าจะอม ต้นหอม ผักอีตู่
มากเยอะ
ก็
การมา
เอาละ
เดี๋ยวข้าว
ตามมาที่แล้วขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนทุกคนแล้วค่ะเด้อเบิ่งให้จบเลยเด้อ สาธุมั่ว